สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาพบกับผมชมคุงอีกเช่นเคยกับ โอ เอส Update นะฮะสำหรับข่าวของเราในวันนี้เกี่ยวกับเกมมือถือเล่นมือเดียวนะฮะที่ตอนนี้เนี่ยกระแสก็ยังคงดีอยู่ ใช่ครับ ไม่ใช่เกมอื่นใดนะฮะนอกเสียจาก Nikke Goddess of Victory นั่นเองครับ ซึ่งถ้าหากใครจำได้นะฮะเกมเกมนี้ก็ต้องบอกว่ามันมีดราม่าเรื่องหนึ่งเอ้ยไม่สิหลายเรื่องเลยนะครับผมมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับตั้งแต่ตัวเกมเนี่ยเปิดให้บริการมานะฮะรวมไปถึงข่าวลือต่างๆนะครับเรื่องนั่นนู่นนี่เยอะแยะมากมายวันนี้ฮะมีคนที่ออกมาสยบข่าวลือนั้นแล้วนะครับรายละเอียดจะเป็นอะไรอย่างไรมาดูกันดีกว่าครับก็ต้องบอกนะฮะว่าเฮ้ยเกมเกมเนี้ยนะฮะมันมีข่าวลือมาไม่ค่อยเว้นวันเท่าไหร่เลยนะครับสำหรับเกมอ่า Nikke Goddess of Victory นะฮะก็เกมมือถือกาชาสร้างทีมนะครับที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะได้สัมผัสหรือได้เห็นกันมาตามหน้าสื่อบ้างนะครับเพราะว่าตอนที่เกมตัวนี้เปิดมานะฮะก็ต้องบอกว่าได้รับกระแสนิยมจริงๆนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่แฟนๆหรือว่าเกมเมอร์เนี่ยให้ความสนใจนะฮะก็คือประเด็นของหนึ่งในตัวละครนะครับที่กำลังจะมาในอนาคตนะฮะโดยเธอเนี่ยนะครับมีชื่อว่า modernia นะครับซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นข้อมูลที่มีผู้เล่นนะครับแอบไปเจาะออกมาว่าจะมีกำหนดปล่อยออกมาในช่วงหลังอีเวนต์คริสต์มาสนะครับและเธอเนี่ยก็ต้องบอกว่าโดนประเด็นดราม่าการเซ็นเซอร์หรือว่าการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ตัวละครอะไรบางอย่างเช่นเดียวกันนั่นเองครับขอเตือนไว้ตรงนี้สักนิดหนึ่งนะฮะว่าเนื้อหาข่าวต่อไปนี้จะมีการ spoil ตัวละครจากบทที่เจ็ดเล็กน้อยนะครับสำหรับประเด็นนี้นะฮะต้องบอกว่าเฮ้ยมันมีคนที่เริ่มจะกระจายข่าวนะครับในกลุ่มเกมที่เป็นกลุ่ม global นะฮะก็เป็นเหมือน community ที่เอาไว้คุยกันนั่นแหละครับเกี่ยวกับประเด็นการเซ็นเซอร์ของตัวละครอีกครั้งหนึ่งแล้วแต่ทว่าเรื่องนี้จบลงอย่างรวดเร็วครับไอ้ที่ลือกันแบบเฮ้ยไอ้ modernia เนี่ยจะโดนเซ็นเซอร์อีกแล้วไอ้จีนพวกอะไรมันมาอีกแล้วทำไมเกมจีนต้องมาอะไรอย่างนี้ด้วยบริษัทจีนทำไมต้องทำอะไรแบบนี้นะฮะแน่นอนตอนนี้คนที่ออกมาสยบข่าวลือนะฮะว่าเป็น fake news นั่นเองนะฮะก็คือคนที่เป็น ซี อี โอ ครับของค่ายผู้พัฒนาเกาหลีหรือว่า Shift Up โดยตรงเลยนะครับไม่ใช่ใครอื่นครับนอกเสียจากคือคุณฮยังแทคิมนี่เองครับนี่คนนี้เลยนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยนะครับก็ทำเอาหลายคนเซอร์ไพรส์ไปตามๆกันนะฮะพร้อมกับทั้งแสดงความเห็นนะครับว่าเฮ้ยไอ้ที่เรานั่งด่าเกมกันมาเนี่ยนะครับตั้งแต่เกมเปิดมาจนถึงวันเนี้ยหรือว่าคุณฮยังแทคิมนะครับที่เป็น ซี อี โอ คนเนี้ยเขาเห็นหมดเลยใช่หรือเปล่าเนี่ยเอออะไรแบบนั้นนะฮะแต่อีกในหนึ่งนะครับก็แสดงให้เห็นว่าเฮ้ยผู้พัฒนาเนี่ยนะครับก็มีความใส่ใจนะครับรวมไปถึงเข้ามาดูความเห็นของผู้เล่นเช่นเดียวกันถึงได้มาคอมเมนต์นะครับตอบโดยตรงกับทางผู้เล่นแบบนี้นะว่าแบบเอ้ยไอ้ข่าวลือที่ลือๆกันอยู่เนี่ยนะครับมันไม่เป็นความจริงนะมันเป็น fake news อะไรแบบนี้นะครับเจ้าตัวตอบเองเลยนะฮะนอกจากประเด็นที่เกิดขึ้นนี้นะครับใน Discord ของตัวเกมก็เริ่มนะครับมีทีมงานเนี่ยมาเปิดโหวตนะครับเกี่ยวกับราคาของ Battle Pass นะฮะว่าเฮ้ยควรจะลดราคาหรือไม่รวมไปถึง โมส นะครับผมหอคอยบริษัทเนี่ยควรจะมีการปรับเปอร์เซ็นต์ในการออก เอส เอส อาร์ ด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นดราม่าก่อนหน้านะครับสำหรับผู้เล่นเกมเกมนี้ก็เรียกได้ว่า ในอนาคตนะครับผู้เล่นเนี่ยอาจจะได้เห็นข่าวดีเกี่ยวกับตัวเกมมากขึ้นกว่าตอนนี้ หรือว่าที่ผ่านมาก็เป็นได้นะฮะเพราะว่าเฮ้ยตัวเกมเนี่ยหลายๆคนชื่นชอบนะฮะโดยเฉพาะเนื้อเรื่องไม่ใช่แค่แบบเอ้ยการออกแบบหรือว่ากราฟิกของตัวละครอย่างเดียวเนาะก็เนื้อเรื่องก็ดีมากๆนะฮะเราทำคลิปไว้แล้วไปดูกันได้นะครับกับพี่โคจิมะโปจินั่นเองนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับข่าวสั้นๆวันนี้ที่เราเอามาฝากกันนะครับกับเกม Nikke Goddess of Victory นะฮะก็หวังว่าหลังจากนี้นะครับทุกอย่างเนี่ยมันจะดีขึ้นตอนนี้เขาเริ่มมีการเปิดโหวตเอาง่ายๆก็คือเสียงของผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าถึงผู้พัฒนาอย่างโดยตรงแล้วแหละครับก็เป็นกำลังใจให้กับแฟนเกมนี้ หรือว่าคนที่กำลังเล่นอยู่นะครับผมก็หวังว่าไอ้ประเด็นดราม่าต่อเนื่องมานะครับที่มันทำให้ตัวเกมเนี่ยสะดุดมาเป็นพักๆนะครับก็จะซาซาลงนั่นเองนะครับก่อนจากการยังไงยังไงฮะรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Online Station สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ